สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม NIKKE นะครับ ในคลิปนี้จะมารีวิวตัวละครเฮมนะครับ เฮมก็จะเป็นตัวละครระดับ SSR นะครับธาตุน้ำ มีปืนที่ใช้จะเป็น sniper rifle นะครับ เป็น Role Attacker นะ แล้วก็ สังกัดนะครับ Elysian แต่ว่าเป็น Attacker ที่มี skill buff ให้กับปาร์ตี้เนี่ยเยอะนะครับ ซึ่งก็แปลกๆอยู่เหมือนกันนะ เหมือนจะเป็นตัวละคร support ซะมากกว่าด้วยซ้ำนะมาดูกันที่โจมตีธรรมดาก่อนนะ กระสุนนะครับ บรรจุได้ 6 นัดนะครับ reload 2 วินาที สร้าง damage ได้ 69.04%เวลาชาร์จ 1 วินาที แล้วก็ damage ชาร์จเต็มอยู่ที่ 250%นะครับ ต่อมาที่ skill นะครับ skill 1 จะเปิดใช้งานเมื่อกระสุนนัดสุดท้ายถูกเป้าหมายนะครับ จะส่งผลกับพันธมิตรทั้งหมด นะ โดยที่จะไป buff ในเรื่องของโอกาสการติด cri เฉพาะการโจมตีธรรมดาเท่านั้นนะครับ สูงสุดอยู่ที่ 14.64% ระยะเวลา 5 วินาที ต่อมา skill ที่ 2 นะครับ ส่งผลกับพันธมิตรทั้งหมดทำให้ โจมตีใส่วงแดงนะครับ ในภาษาไทยเขาใช้คำว่า ส่วนที่ขัดจังหวะ ซึ่งภาษาอังกฤษก็ใช้ interruption part ซึ่งมันก็ไม่ได้สื่ออะไรเลยนะครับ แต่ผมไปหาข้อมูลมาไปค้นหาจาก community NIKKE ของ global มานะครับ เขาบอกว่า ไอ interruption part มันก็คือวงแดงนั่นแหละ วงแดงของบอสนะครับ ทำให้โจมตีใส่วงแดงแรงขึ้นนะครับ สูงสุดที่ 3.08%โดยที่ไม่มี cooldown นะฮะ อันนี้คืออยู่ตลอดทั้งเกมนะ ต่อมานะครับ ส่งผลที่ 2 นะครับ อันนี้จะส่งผลเมื่อ เข้าสู่ burst เต็มเท่านั้นนะครับทำ buff ให้กับพันธมิตรทั้งหมด ทำให้ damage ของพลังโจมตีสูงขึ้นนะครับ สูงสุด 11.85% ระยะเวลา 10 วินาที ต่อมา burst skill ครับ burst skill เป็น burst ลำดับ 3 นะครับ cooldown 40 วินาที จะทำ damage ใส่ศัตรู 1 เป้าหมายนะ ในภาษาไทยมันไม่ได้แปลไว้นะครับ ตอนที่เช็คดูมันจะโดนแค่ตัวเดียวนะถึงเป้าหมายที่มีพลังโจมตีสูงสุดนะครับทำ damage ใส่เป้าหมายนั้น สูงสุดอยู่ที่ 1,237.5% แล้วก็ส่งผลอีกอันหนึ่งคือส่งผลกับพันธมิตรทั้งหมดทำให้เด้งเลือดได้จากการโจมตีคือดูดเลือดนั่นแหละนะครับ ดูดเลือดได้สูงสุด 54.45% ของ damage ที่ทำได้นะ ระยะเวลา 10 วินาทีนะครับ ก็จาก skill ดูที่ผ่านมาก็จะเน้นไปที่การ buff ให้กับปาร์ตี้แล้วก็เน้นไปที่โจมตีวงแดงด้วย ก็จะเหมาะกับการลงบอสนะครับ แล้วก็ จะสามารถเอามาใช้แทน ตัวละคร heal ได้นะครับ โดย burst skill เนี่ยจะทำให้ตัวละครทุกตัวสามารถ heal ตัวเองได้หมดเลย คุณสามารถใช้อันเนี้ยแทนตัว heal หลักๆ ได้ โดยที่ ไม่ต้องสละ damage ไปมากนะครับ เพราะถ้าเกิดปกติแล้วเนี่ย ถ้าเอาตัว sup ที่เป็น heal หลักๆ อย่างเช่นลาพันเซลมาเนี่ย damage จะแบบหายไปเยอะนะ อันนี้ก็จะเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับ เหมาะสำหรับ เวลาไปลงด่านที่รู้สึกว่าเอ้ย damage ไม่พอว่ะ แต่ว่าก็ยังต้องการ heal อยู่ เฮมจะเป็นตัวละครที่ตอบโจทย์ มากๆนะครับ ในกรณีนั้นๆนะ แต่นอกเหนือจากนั้นก็อาจจะไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้น คือตอนนี้ก็จะมี meta คนที่ใช้เฮมกันในการลงผ่านบอส ด่าน 20-31 ก็คือด่านสุดท้ายของ chapter ที่ 20 นั่นแหละนะครับ ที่ต้องสู้กับมังกร ซึ่งผมก็ยังติดอยู่เหมือนกัน แต่บอกได้เลยว่าเฮมช่วยได้เยอะมาก คือผมก็ไม่ต้องใช้ลาพันเซลแล้ว ผมใช้เฮมในการ heal แทนนะครับ แต่ damage ทีมผมโดยรวมก็ยังไม่พออยู่ดี ก็เดี๋ยวไปลองลงให้ดูนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่ด่าน 20-31 นะครับ มาที่ด่าน 20-31 นะครับ ก็อย่างที่บอกไปว่าผมยังฆ่า บอสตัวนี้ไม่ได้นะ ทีมที่ใช้ก็จะมีตามนี้ครับ จะเห็นว่าค่าพลังผมต่ำกว่า ที่แนะนำเนี่ยถึง 30,000 เลย ก็คือเยอะเยอะมากๆนะครับ เกียร์ตัวละครในทีมผมยังไม่เยอะ มันก็เลยเป็นอย่างนี้นะ แต่จะลงให้ดูนะครับ
いざ行かん。
ว่ามันเป็นยังไง
弾がいれません。
โอเค ก็ปล่อย skill auto นะครับ จะคุมแค่การเข้ากำบัง วงแดงมาแล้ว ยิงยิงยิง จะเห็นว่าเลือด <coughs> ปาในปาร์ตี้ผมลดไปเยอะอยู่นะ เดี๋ยวอย่าเพิ่ง ป้าอย่าเพิ่งตายนะ ทีนี้ skill เฮมติดแล้วนะครับ สังเกตดีๆ เลือดในทีมค่อยๆเด้งเลือดขึ้นมานะ สังเกตโมเดลเนียด้วย <laughs> จะเห็นว่าเด้งเลือดรัวๆ ก็จะช่วยในการ heal เพื่อนได้นะครับ skill burst โอ้วงแดงมาอีกแล้ว แล้วก็ทำ damage วงแดงแรงขึ้นนะครับ อุ้ยตาย เดี๋ยว <laughs> ลิเตอร์ผมล่วงไปแล้วว่ะ ไม่เป็นไร <coughs> ซึ่งปกติไม่ตายนะที่จริงก็อยู่ที่เอาลืมเข้ากำบังอีกอยู่ที่ว่าไอ้บอสเนี่ยมันเล็งปืนกลไปที่ใครอะนะ โอ้อันนี้ยับเลยว่ะ ก็ มาให้ดู skill เฉยๆนั่นแหละนะ แต่มันจะไม่ขึ้นว่า heal นะครับ จะมีแค่ของลิเตอร์ว่าขึ้นว่า heal เพราะว่ามันไม่ได้ heal โดยตรงมันเป็นการ buff ให้ดูดเลือดได้นะ ก็ปกติผมจะผ่านไปถึง ผมทำได้สูงสุดเหลือประมาณ60หลอดนะตอนนี้นะ ก็ เอามาให้ดูเท่านี้แหละครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับสวัสดีทุกคนครับ